ท่านสัมผัสบนหน้าจอกันได้เลยค่ะ เรามานับเขาดาวกันพร้อมๆกันนะคะ 5 4 3 2 1 เอาละค่ะ และพิธีเปิดนะคะก็ เปิดอย่างเป็นทางการกันแล้วนะคะกับงาน Big Camera Big Pro Day ครั้งที่ 17 นะคะ ภายใต้ Big Camera Corporation for giving a speech.
สวัสดีครับ สวัสดีท่านกิติชัยปณิธานประเสริฐนะครับ นายกสมาคม ถ่ายภาพแห่งประเทศไทยนะครับ แล้วก็คณะกรรมการนะครับทุกท่านนะครับ รวมถึง ทาง สื่อมวลชนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ต้องบอกว่า Big Camera Big Pro Day เนี่ยครับครั้งนี้จัดเป็นครั้งที่ 17 นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทั้งทาง partner ของเราไม่ว่าจะเป็นทางบริษัทเซ็นทรัลพัฒนา นะครับ ที่เราทำ กิจกรรมร่วมกันมาตลอดนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ รวมถึงต้องขอขอบคุณทางแบรนด์เองนะครับ ทางผู้บริหารทุกแบรนด์นะครับ ที่สนับสนุนนะครับนำ product ต่างๆ เข้ามาทำให้งานนี้เกิดได้มาถึง 17 ปี นะครับ ก็ต้องบอกว่า ผลิตภัณฑ์การถ่ายภาพเนี่ยครับจากในอดีตมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยครับก็มีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วนะครับ อย่างที่เราจะคุ้นหูกันว่าถ้าในอดีตเราถ่ายภาพเนี่ยครับเราเรียกว่าการเก็บภาพอยู่ในความทรงจำนะครับ แต่ปัจจุบันนะครับความทรงจำพวกนี้ครับเราถูกเรียกมันว่าเราทำคอนเทนต์นะครับในณปัจจุบันนะครับ เพราะฉะนั้นการทำคอนเทนต์ที่ดีอะครับที่สมบูรณ์แบบนอกจากภาพที่ได้จากกล้องแล้วนะครับ มันก็ยังมีอุปกรณ์อื่นๆอีกมากมายนะครับ เพื่อเพิ่มมิตินะครับของคอนเทนต์ให้สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาพจากกล้องดิจิทัลเป็นหลักนะครับ หรือแม้กระทั่งภาพนะครับในมุมผาดโผนนะครับ หรือมุมมองบุคคลที่1นะครับจากกล้อง Action Cam นะครับ หรือแม้กระทั่งจะเป็นมุมมองสูงนะครับจากโดรนนะครับ ที่ปัจจุบันมีอุปกรณ์พวกนี้มาเพิ่มการทำคอนเทนต์ให้สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นในงานนี้เองนะครับก็อย่างที่เราทราบอยู่ว่า ผู้บริหารแบรนด์ทุกท่านนำแบรนด์เข้ามานะครับร่วมกันจัดงานมากกว่า 60 แบรนด์ในปีนี้นะครับ ก็แสดงให้เห็นว่าความต้องการการถ่ายภาพเนี่ยมันหลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยเราหวังว่าปีนี้นะครับ Big Camera Big Pro Day นะครับครั้งที่ 17 นะครับอย่างน้อยจะเป็นตัวส่งเสริมนะครับเป็นกิจกรรมที่จะส่งเสริมให้ คนที่ชื่นชอบการถ่ายภาพนะครับ ก็ยังคงชื่นชอบแล้วก็ต่อยอดเรื่องการถ่ายภาพในการทำคอนเทนต์ต่างๆ ได้ต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณธนสิทธิ์เพียรกาญจนวงศ์ด้วยนะคะ For our managing director says please to meet up everyone here and get to be the part of Mother Davis Photographic and a new tourist.
ขออนุญาตมีโพยนะครับ ไม่ได้เป็น ผู้เชี่ยวชาญด้านการ speech <laughs> กล่าวงาน ก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณทาง Big Camera นะครับ ทั้งคุณ ชาญคุณ ธนสิทธิ์นะครับ คุณชิดชัยนะครับที่ ให้เกียรติผมมากล่าวในงานนี้นะครับ ผมอยากจะกล่าวเสริมจากคุณ ธนสิทธิ์นิดหนึ่งนะครับเมื่อกี้ที่เราพูดถึงที่ท่านพูดถึงว่าตอนนี้ ทางการถ่ายภาพเนี่ยมันมีวิวัฒนาการไปมากมาย ซึ่งก็จริงๆเป็นอย่างที่ท่านว่านะครับ โดยการวิวัฒนาการนั้นมันจะเปลี่ยนแปลงไปทางด้านเทคโนโลยี แล้วก็ ศักยภาพของกล้องแล้วก็อุปกรณ์ นะครับ แล้วก็รวมถึงเทคนิคต่างๆอย่างนี้นะครับ ผมอยากจะกล่าวเสริมนิดนึงนะครับ ว่าในแง่ที่ผมมองของการพัฒนาของงานทั้งหมดเนี่ยนะฮะ คือการถ่ายภาพในยุคปัจจุบัน ผมคิดว่ามันไม่สามารถที่จะ ไม่ได้เรียกว่าไม่สามารถครับเรา จะพึ่งพาแค่อุปกรณ์และเทคโนโลยีอย่างเดียวนั้นไม่ได้แล้ว เราต้องมีศาสตร์ต่างๆนะครับที่จะเข้ามา ร่วมกับเทคโนโลยีเหล่านั้นเนี่ยเพื่อจะทำให้ภาพของเราเนี่ยนะรุ่มลึกแล้วก็มีความหมาย นะครับสามารถอยู่ไปได้นานๆด้วยนะครับ แล้วก็ไม่ว่าท่านจะเป็นช่างภาพมืออาชีพ หรืออาจจะแค่รักการถ่ายภาพ หรือจะเป็น content creator ที่ในปัจจุบันนี้จะมีมากมายนะครับ แล้วก็ในงานของเราก็จะมี ท่านต่างๆ เหล่านั้นได้มาพูด ให้ฟังด้วยนะครับ ว่าจะทำยังไงที่จะในคอนเทนต์ต่างๆนะครับทั้ง ทุกท่านเนี่ยผมว่าถ้าเราได้ใช้ศาสตร์ ต่างๆนะครับ ซึ่งในการ ใช้เนี่ยเราก็ จะต้องขึ้นอยู่กับว่าวิธีการแล้วก็จุดประสงค์นะครับ เลือกศาสตร์ต่างๆนั้นมาใช้ ผมก็ รู้สึกยินดีนะครับที่ทาง Big Camera เนี่ยได้เล็งเห็นความสำคัญของเรื่องนี้ แล้วก็ในงานนี้ก็จะมี เรื่องอื่นๆ นอกเหนือจากเทคโนโลยีด้วยนะครับ ว่าเทคโนโลยีของกล้องมา นำเสนอให้กับผู้สนใจทุกคนนะครับ รวมทั้ง ผมก็ คิดว่าเทคโนโลยีเนี่ย อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยนะครับมันเหมือนสำหรับผมเองเนี่ยตั้งแต่ผมเริ่มต้นถ่ายภาพเนี่ย ผมคิดเสมอว่าอุปกรณ์ที่ผมใช้เนี่ยเปรียบเสมือนเพื่อนสนิท ผมก็คิดว่าอยากจะให้ทุกๆท่านที่มาร่วมงาน Big Pro Day ในวันนี้เนี่ยได้พบเจอเพื่อนสนิทที่คุณสามารถจะพูดคุยได้ เดินทางไปด้วยกัน จับมือไปด้วยกันพูด สามารถเดาใจกันได้โดยไม่ต้องพูดกันมากนะครับนั่นคือจุดประสงค์หลักของการมีอุปกรณ์สักตัวหนึ่งที่อยู่ในมือเราเขาสามารถที่จะเหมือนเป็นเพื่อนเราแล้วก็ตอบสนองความต้องการของเราได้ ก็ ผมอยากจะจบสปีชด้วยว่าอยากจะให้ทุกท่านที่มาร่วมงานนะครับได้ พบเจอเขาหรือเธอคนนั้นนะครับในงานนี้นะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะก็ขอขอบพระคุณท่านด้วยนะคะ ท่านก็กล่าวค่ะ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตกระชับเวทีด้านนี้นะคะ สวัสดีค่ะโอ้ตายแล้วสวยมากเลย
สวัสดีค่ะ เช่นกันค่ะ
ทางนี้ drop ลงไปเลย ก็หลายๆท่านนะคะ รวมไปถึงมาบางเองด้วยนะคะ ก็อาจจะติดตามผลงานกันอยู่นะคะ ก็เห็นว่าแน่นอนในเรื่องของการแสดงแบบว่าโดดเด่นมากๆ ทีนี้หลาย ๆ ท่านอาจจะสงสัยว่าอุ๊ยคุณญาญ่ายังมีความสามารถในการถ่ายรูปภาพด้วยใช่ไหมคะ
พยายามค่ะ
No, you're the best in this way.
พยายามค่ะพยายาม โอ้ไม่ค่ะ จริงๆชอบถ่ายรูปค่ะ
<laughs>
อาจจะเพราะว่าอยู่ในวงการนี้แล้ว
ค่ะ
แบบ surrounded ด้วยแบบ masters แบบคนที่ถ่ายรูปเก่งมากๆ
อ่า
แล้วรู้สึกว่า
ค่ะ
เอออยากเก็บ แต่ละอย่างที่เราเจอในแต่ละ โอกาสที่เราได้เจอค่ะ
ค่ะ
เก็บไว้เผื่อวันหนึ่งเราอยากกลับมาย้อนมาดูอะไรอย่างเงี้ย
อืมนะคะแสดงว่า รูปภาพสวยๆพวกนี้นะคะก็นอกจากจะ มีอยู่ใน IG ของคุณญาญ่าแล้วใช่ไหมคะวันนี้มีเบมาโชว์ด้วยไหมคะ
ค่ะ <laughs> มีค่ะ
เอออันไหนใครอยากเห็นรูปภาพความประทับใจของคุณญาญ่าบ้างคะ ไหนไหนไหนขอดูมือก่อนได้ไหมถ้าไม่งั้นเราจะไม่เปิดรูปภาพให้ดูนะ <laughs> อ่ะถ้างี้พร้อมแล้วเดี๋ยวเรา โชว์รูปภาพของคุณญาญ่าวันนี้มีมากี่รูปภาพคะ
เหมือนน่าจะประมาณ8ค่ะ
แปดนะคะ Alright, and now eight photos, right?
ใช่ค่ะ
อ่ะโอเคงั้นถ้าเราพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะขยับด้านนี้นิดหนึ่งนี่เราจะพาทุกท่านนะคะไป ชมรูปภาพเลยดีกว่า
อือหือ อันนี้ที่นิวยอร์กค่ะ
ในนิวยอร์ก
ใช่ใช่ค่ะ ก็
ค่ะ
จริงๆไม่ได้ตั้งใจว่าจะได้ flare ขนาดนี้ ถือว่า
Oh,
เป็นโชคแล้วกันค่ะที่ได้
not lucky. It's in your potential มากๆเลย
ใช่ค่ะ ฟลุกค่ะฟลุกค่ะ
<laughs> ไม่ฟุกไม่ฟุก
แล้วตอนที่เรากลับมาดูรูปเราก็จะคิดถึงวันนั้นว่ามันเป็น memory ที่ดี เป็นวันที่สนุกเจอคนเยอะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วตอนที่เราถ่ายรูปสวยอะค่ะ
อัน
แล้วเราได้อวดคนอื่น
ค่ะ
แล้วคนบอกว่ารูปสวย <laughs> It's such an accomplishment.
ยา <laughs> ใช่ใช่อันนี้สำคัญเลยเวลามีคนชมเราเนาะแล้วบางที
ใช่ค่ะ
มันอาจจะเป็นภาพที่ต้องถ่ายณวินาทีนั้นถ้าช้าไปกว่านี้อีกนิดนึงก็คือจะไม่ได้รูปแบบนั้นแล้วเนาะ
ใช่ค่ะจริงค่ะ capturing the moment ค่ะ อือฮึ
ใช่ ค่ะมีรูปต่อไปเลยไหมคะอ่าอันนี้ค่ะโอ
จริงๆ เป็นค้นชอบถ่ายผีเสื้อมากๆ ค่ะรู้สึกว่าแบบ
อ๋อ
they're so beautiful ในทุกครั้งที่เรากดอะค่ะ
yeah
เราจะเห็น
ค่ะ
a different face
yes
รู้สึกว่าแบบมีความใกล้เคียงกับถ่ายรูปมนุษย์ค่ะถ่ายรูปนักแสดงค่ะ
อ๋อ
ทุกครั้งที่เขาเปิดแล้วเขาปิดอะค่ะ เหมือน เราจะได้อีกหนึ่งหน้าของเขาใช่ค่ะ
You mean the wings, right? อ่า
ก็เลย ชอบรูปนี้เพราะว่าเหมือนมันได้ different face different face ของแบบ
ค่ะ อ่า
ของการเปิดปิดของเขาค่ะ
อันนี้ถ่ายที่ไหนคะพอจะจำได้ไหม
อันนี้ที่เขาใหญ่ค่ะ
อ๋อที่เขาใหญ่สวยมากเลยถ่ายผีเสื้อถ่ายยากมากๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ถ่ายประมาณ1 ล้านรูปได้หนึ่งอันค่ะ
ค่ะใช่ใช่เดี๋ยวลองดูภาพต่อไปกันเลยค่ะอ๋อ
ไม่ จริงๆมันก็ไม่ได้สวยขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าแค่สำหรับย่าเป็นคนชอบถ่าย sunset
อ่า
อือฮึแล้วเรารู้สึกว่า when the water hits the sun มันเป็น
ค่ะ
magic moment
อ๋อ okay.
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
I think everyone like a sunset because as you say all meaning in the picture แล้วก็อันนี้มีแฝงอะไรเป็นความหมายโดยในไว้ไหมคะ
อันนี้คือปีใหม่ค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะรูป on New Year's เลยค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นรูปแรกที่กด
ใช่
แล้วก็รู้สึกว่า <gasps> โอ้โอเค แบบ reflection ของน้ำแสงที่โดน
ค่ะ
ปีนี้ต้องดีมากเลยเพราะว่ามันเปล่งประกายค่ะ
อ่า อ่าใช่ใช่นึกออก It's like the first sunlight and first sunset in the year at this year.
<laughs> ใช่ ค่ะ
Okay, so next เลยค่ะดูรูปภาพต่อไปกันเลยนะคะอ๋อ
อันนี้คือ
อันนี้ดูอันนี้ต้องให้คุณยายาอธิบายละ <laughs> ว่าเป็นยังไง
It is ไฟณที่หนึ่ง
ค่ะ
ที่จำไม่ได้ว่าที่ไหน แค่รู้สึกว่ารูปนี้สวยค่ะ
อ่าพยายามนึกก่อนนะคะ <laughs> โอเคแต่ก็ดูมันให้ความรู้สึกเหมือนกับว่า
โอ้จำได้แล้วค่ะ
อู้ ตกใจเลยค่ะ
จำได้แล้วค่ะ
<laughs> ค่ะ
Switzerland
ค่ะ
Switzerland ค่ะ ที่โรงแรมที่ The Lobby ค่ะ
อ๋อ the lobby.
อือฮึอือฮึ
I thought this some of the part of the temple.
No, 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 no ค่ะ
<laughs> Actually this is lobby, right?
It's the lobby ใช่ค่ะ
อ่า
จำได้ว่าชอบรูปนี้เพราะว่า ถ่ายตัวเองแล้วแสงสวยที่หน้าเราค่ะก็เลยเหมือน
ค่ะ
like thank you natural light
อ่า
เราสามารถสร้าง story ได้สำหรับทุกรูปค่ะ Everything can be sentimental ค่ะ
ใช่ใช่ได้อยู่อุ๊ยมีความหมายลึกซึ้งที่ดีมากใช่สวยมากเลยอันนี้ถ้าในความคิดของปางนะก็รู้สึกเหมือนกับว่า มันอาจจะดูจุดอื่นมันอาจจะดูมืดนะแต่เพราะมีแสงสว่างที่เป็นธรรมชาติตรงเนี้ยมันเลยทำให้องค์ประกอบภาพออกมาแล้วดูสวย
ค่ะ
ใช่ใช่รูปต่อไปกันเลยนะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวยมากสวยมากอันนี้
จริงๆ ชอบถ่ายคนด้วยนะคะ
ค่ะ โอ
แต่ว่ารู้สึกว่าแบบถนัดถ่าย
้
atmosphere มากกว่า
อ่าได้หมดก็ดี
อือฮึ
มีนายแบบส่วนตัวแล้วไง
เขาเป็นตากล้องให้ย่าค่ะ
ก็ โอ้เป็นแบบเอเป็นทุกอย่างให้คุณยาย่าแล้ว
ใช่ค่ะ
<laughs> แบบนี้
พยายามถ่ายให้เขาเหมือนกันนะคะแต่ว่าไม่ได้เก่งมาก
ได้ สวยแล้วค่ะ
<laughs>
รูปต่อไปเลยนะคะ น
Oh, this is my favorite photo ever, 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 ever ค่ะ
ี่ ค่ะ
อืม อันนี้ถ่ายที่ออสโลค่ะ
อ๋อออสโล
ที่ ข้างทะเลค่ะ
อ่า
เป็น festival อันนึงที่เด็กๆ
อ๋อ I see
เล่นกับลูกโป่งใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
I like this.
เรารู้สึกว่า like I got the picture of the biggest biggest bubble แล้วมันยังไม่แตก
Yeah, I see it.
แล้วมันคือ perfect moment ค่ะ
ใช่ใช่อันนี้ไม่ทราบว่ามีใครแอบหลุด
หัวพี่สาวค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
อ่าบ่งบอกแบบ Happy Family
ค่ะ It was a very happy day ค่ะ
นะ ใช่ ภาพต่อไปเลยค่ะ ว้าว amazing
ค่ะ อันนี้ตอนที่ถ่ายหนังนาคีค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะ ก็อยู่ที่ จังหวัดน่านค่ะ
น่า
อือหือ
อืม That you told me you like a sunset. This is the second one.
ใช่ค่ะ ชอบมากค่ะ
<laughs> ค่ะอันนี้มี เป็นโรงแรมเป็นที่พักอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะที่พัก
โอ้สวยมากเลย
ระหว่างรอเข้าฉาก
อ่าสวยน่ะ
อือหือ จ้างได้นะคะ เดี๋ยวจะไปถ่ายรูปให้ค่ะ
<laughs> นี่ กำลังแล้ว <laughs> ใช่อ่ะภาพต่อไปเลยนะคะ
โอ้โอเค
โอ้
อันนี้คือตอนที่ถ่ายกลิ่นกาสะลองค่ะ เป็นฉากที่เหมือนต้องแบบนั่งรออยู่ในแบบ cornfield แล้วพี่ๆ
อ่า yeah
Lighthouse เขากำลังเซตไฟอยู่ค่ะ ก็เลยเห็นว่าหัวเขาโผล่มาจาก
อ่า
นอ
อ่าโอเคโผล่ขึ้นมานิดนึง
ใช่ค่ะ เขากำลังขึ้น
อันนี้เข้าไปถ่ายยากไหมไปถ่ายในไร่ข้าวโพดเลย
stage อยู่ ก็ คันดีค่ะ เนี่ยตอนที่ต้องนั่งเข้าไปแต่ว่า
ใช่
ได้รูปสวยก็ดีใจค่ะอือหือ
ใช่ใช่สวยสวยสวยดูแล้วแบบมีที่มาที่ไปมีรู้ว่าอุ๊ยเขากำลังทำอะไรอันนี้ชอบมากเลยชอบชอบรูปแบบนี้มากๆใช่ค่ะ
เย่ ดีใจค่ะ
มีกี่คนคะแอบเห็นนับก่อน
คนเดียวค่ะคนเดียวอ๋อมีอีกคนหนึ่งข้างหน้าแต่ว่าไม่เห็นหน้าเขา
มีข้างล่างมีข้างล่างด้วยอ่า ใช่ อ่ะโอเคดูภาพต่อไปกันเลยนะคะ
เท่าที่จำได้ อันนี้ที่สวิตเซอร์แลนด์เหมือนกันค่ะ
ค่ะ อ๋อ่
เอิ ม ชอบรูปนี้เพราะว่ารู้สึกว่าได้แสงที่กำลังดีค่ะ
อ่า
เพราะว่าปกติย่าใช้กล้อง Leica ค่ะ
ค่ะ
แล้วบางทีมันจะ contrast เยอะนิดหน่อยค่ะ
อ่า
แล้วบางทีเราจะไม่ได้เขียวที่เขียวขนาดนี้ ก็เลยรู้สึกว่าตอนที่กดเราได้รูปนี้รู้สึก happy ค่ะ
อืม happy happy ตั้งแต่กดชัตเตอร์เลยนะ
อยากจะแบบเข้ากระโดดเข้าไปในรูปแล้วก็กลิ้งกลิ้งกลิ้งบนหญ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่สวยอ่ะอันนี้โดยส่วนตัวก็ยังไม่เคยไปแต่รู้สึกว่าถ่ายทอดอีกมุมหนึ่งมา
เห็นแล้วอยากไปไหมคะ
ใช่นี่แหละกำลังจะบอกเลยว่ามันเป็นการถ่ายทอดความรู้สึกผ่านภาพแล้วทำให้คนดูอย่างเราที่ยังไม่เคยไปตรงเนี้ยรู้สึกว่าอุ๊ยฉันเนี่ยอยากจะเอาตัวลงไปกลิ้งกลิ้งใช่ใช่แบบนี้มากๆเลย
ค่ะ inspire ค่ะ
ใช่ค่ะอ่ะ แล้วอันนี้ครบ8ภาพนะคะที่คุณญาญ่านำมาแสดงกับเราทีนี้อยากจะถามว่าหนึ่งใน8ภาพนี้เนี่ยถ้าให้คุณญาญ่าเลือกเอาสักหนึ่งรูปภาพชอบภาพไหนที่สุดคะ
ค่ะ ย่าชอบ the bubble photo ค่ะรูปที่มีลูกโป่งที่เป่าอะค่ะ
อ่า
เพราะรู้สึกว่า
ใช่
มันต้อง moment ที่ถูกต้องมาก ๆ ที่เรากดชัตเตอร์ค่ะ ไม่งั้นจะไม่ได้แบบนั้น
ใช่แล้วก็ต้อง
พยายามอีกกี่รอบก็ไม่เคยได้แบบนั้นค่ะ อือหือใช่ใช่
โอ้ยน่ารักมี memorable มากๆนะคะ
Welcome to Star Society.